สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและคิดถึงทุกๆท่าน วันนี้กระผมเองจะขอนำพาสายตาของท่านผู้ชมที่รักและคิดถึงทุกๆท่าน มาพบกับภาพบรรยากาศต่างๆณบริเวณหนานมดแดง ภาพบรรยากาศต่างๆในบริเวณของหนานมดแดงในวันนี้ จะมีวิถีของความเป็นไปอย่างไร ก็ขอเชิญท่านผู้ดูผู้ชมที่รักและคิดถึงทุกๆท่าน ได้โปรดติดตาม รับดูรับชมกันได้ต่อไปนะครับผม ท่านผู้ชมครับ ในวันนี้ตัวกระผมเองก็ได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมณบริเวณของหนานมดแดง ซึ่งบริเวณของหนานมดแดงนั้นพิกัดก็ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลลานข่อย อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุงนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือภาพบรรยากาศภายในบริเวณของหนานมดแดง ซึ่งกะร่มรื่นไปด้วยพันธุ์ไม้จากธรรมชาติ และกะที่ได้ปลูกเสริมเติมแต่งขึ้นมาใหม่ พร้อมกับศิลปะในการรังสรรค์เพื่อให้สถานที่มันดูสวยงามยิ่งๆขึ้นไป ก็ถือได้ว่าหนานมดแดงก็ยังคงไว้ซึ่งสภาพของธรรมชาติอย่างดีงามเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ในส่วนบริเวณตรงนี้เขาก็เรียกว่าสไลเดอร์บนขอนไม้นะครับ ก็ถือว่าทางหนานมดแดงก็ได้สร้างให้มันดูกลมกลืนกับธรรมชาติได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ส่วนลูกค้าท่านใดต้องการที่จะผจญภัยในการล่องแก่งกับหนานมดแดง ทางหนานมดแดงเองก็มีอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเสื้อชูชีพ หมวก และก็ผู้ชำนาญการในการนำพาบรรดาลูกค้าไปล่องแก่งกันไว้อย่างพร้อมสรรพเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ เขาบอกว่ายามใดที่เรามาอยู่ใกล้ชิดแนบสนิทกับธรรมชาติ ยามนั้นความสุขทางใจก็ย่อมเกิดขึ้นได้โดยไม่รู้ตัว เช่นเดียวกันนะครับผม เหมือนในวันนี้ที่ผมได้มาเยือน ณ หนานมดแดง ความสุขทางใจก็เริ่มไหลรินลงมาเรื่อยๆ เมื่อตัวของเราได้สัมผัสภายใต้บังใบของธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ในส่วนบริเวณของตรงนี้ของหนานมดแดง ก็เป็นบริเวณของร้านกาแฟและเครื่องดื่มต่างๆ ที่บรรดาคุณลูกค้าสามารถมานั่งจิบกาแฟแลธรรมชาติ ในบรรยากาศของ 360 องศาได้กันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ในบริเวณสวนตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่เขาเรียกกันว่าท่าน้ำขึ้นเรือของหนานมดแดงนะครับผม คือเมื่อคุณลูกค้าได้นำเรือไปล่องแก่งจนมาถึงบริเวณของหนานมดแดงแล้ว ก็จะได้นำเรือมาขึ้นที่ท่าน้ำตรงนี้กันนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมคงจะสังเกตเห็นได้ว่า เอ๊ะ ทำไมในวันนี้ถึงไม่ค่อยเห็นบรรดาลูกค้าของหนานมดแดงเข้ามาใช้บริการกันแต่อย่างใดเลยนะครับผม ก็จริงๆ แล้ววันนี้เขาก็เปิดการให้บริการตามปกตินะครับ แล้วก็มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการกันก็พอสมควร แต่ในวันเวลาที่ผมเข้ามาถ่ายทำคลิปวิดีโอในคลิปนี้ก็เป็นเวลาที่ทางหนานมดแดงเขาได้หยุดในการให้บริการสำหรับวันนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ที่เห็นในเบื้องหลังนั่นคือห้วยน้ำใส ซึ่งเป็นแหล่งที่มาของคำว่าล่องแก่งหนานมดแดง เขาก็ล่องกันตามลำห้วยน้ำใสนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ห้วยน้ำใสเองก็ได้รับอานิสงส์มาจากอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใส ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 ของตำบลลานข่อย อำเภอปากพยอม จังหวัดพัทลุงนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ เมื่อเราลงมาสัมผัสใกล้ๆ กับบรรยากาศของลำห้วยน้ำใส เราก็จะเห็นได้ว่าสมกับชื่อห้วยน้ำใสจริงๆ นะครับผม เพราะว่าน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลากันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ในชุมชนใดก็ตามที่มีแหล่งธรรมชาติสวยๆ งามๆ ในชุมชนนั้นก็ย่อมที่สามารถสร้างงานและก็สร้างรายได้ให้กับคนภายในชุมชนกันได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากชุมชนใดที่มีธรรมชาติสวยๆ งามๆ อยู่แล้ว ก็โปรดจงรักษาและก็ดูแลบำรุงหวงแหนเพื่อให้ธรรมชาติได้คงอยู่อย่างยั่งยืนและก็สถาพรต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือภาพบรรยากาศต่างๆ ในหนานมดแดง ที่ทางช่องชนะทองนุ่นได้นำมาเสนอสู่สายตาของท่านผู้ดูผู้ชม ให้ได้รับดูรับชมกันในวันนี้ ถ้าการนำเสนอในหนานมดแดงของช่องชนะทองนุ่นในวันนี้ มีข้อผิดพลาดประการใด ทางช่องชนะทองนุ่นก็ต้องกราบขออภัยมา ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับ พันพรือเมื่อรือก็ขอฝากในการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับทางช่องชนะทองนุ่นกันด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุด ก็ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับท่านผู้ดูผู้ชมที่รักและคิดถึงทุกๆ ท่านนะครับผม ที่ท่านได้ให้เกียรติในการเข้ามาติดตาม รับดูรับชมกับทางช่องชนะทองนุ่นด้วยดีเสมอมา สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำลากับคำว่า สวัสดีทุกๆ คน สวัสดีทุกๆ ท่าน สวัสดีครับผม